สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคอนเทนต์น้องเรม and ไซเฟอร์ EP 5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า EP 5 นี้เราจะไปตะลุยด่านไหนกันบ้างนะครับ สำหรับด่านแรกนะครับเราไปดูกันที่ IW ของ Snow นะครับซึ่งเป็นด่านสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยเดี๋ยว ตัวที่3เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ Onion Knight นะครับหรือว่าหัวหอมนั่นเองนะครับ สำหรับหัวหอมของผมนะครับผมจะไม่ใส่ passive อะไรเลยนะครับยกเว้น passive ของ skill 65 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวก่อนที่จะเล่นด่านนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้อง แลก bloom ให้กับหัวหอมนะครับแล้วก็ ทำการอัพคริสตัลของหัวหอมนะครับให้สามารถกด skill 65 แบบสีทองได้นะครับ อันนี้ก็คือ bloom ที่จะอัปเกรด skill 65 ของหัวหอมนะครับอันนี้คือจำเป็นที่จะต้องแลกให้หัวหอมเท่านั้นนะครับถ้าต้องการผ่านด่านนี้ แบบใช้หัวหอมที่ไม่มีอาวุธนะครับ หัวหอมอยู่ไหนหนอหาไม่เจอ โอเค ช่างมันแล้วกันนะฮะหาไม่เจอนะครับสรุปง่ายๆครับว่าต้องแลกบูมให้หัวหอม1อันนะครับ แล้วก็อัพคริสตัลนะครับ ให้หัวหอมนะฮะ หัวหอม หัวหอมอยู่ไหนเลยที่นี่ นี่นะครับเราจะต้องอัพคริสตัลให้หัวหอมถึงคริสตัลเลเวล88นะครับอันนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับก็คือคริสตัลเลเวล88นะครับ passive อันนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยคริสตัลไม่ใช่ passive จาก bloom นะครับก็คืออันนี้นะครับ ที่เหลือก็เข้าไปลุยกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนนะครับก็ใช้เพื่อนการเน็ตนะครับแล้วก็ ตัว summon อสูรเนี่ยให้ใช้ summon อสูรชิวานะครับ เดี๋ยวต้องดูเพื่อนก่อนนะฮะ ว่ามี passive อะไรครบไหมนะฮะ โอเคครบ ไปลุยกันเลยนะครับ สำหรับ turn แรกนะครับ พยายามให้น้องเรมเป็น turn แรกแบบนี้นะครับ turn แรกของน้องเรมนะครับ ให้กด skill LD ไปเลยนะครับ พอกด skill LD ไปแล้วนะครับ หัวหอม turn ที่2นะครับ จะได้ใช้ skill ฟรีนะครับ เราก็กด skill 65 ฟรีไปก่อน 1 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะ buff ตีธาตุน้ำแข็งให้กับปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็โซโล่ได้เลยนะฮะ ไปครับ จัดเลยนะฮะ เราจะเล่นกันแบบ บอส0 turn นะครับ skill ฟรีก็เรียก turn ไซเฟอร์ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราจัดทีมแบบนี้แล้ว ไม่ได้มีตัว support อีกตัวหนึ่งที่มาเสริม damage ให้ทีมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำ damage ได้น้อยกว่าปกตินะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราเอาการเน็ตมาแล้วเปลี่ยนตั้งแต่ turn แรกเนี่ย เราสามารถทำ damage ได้แบบตุ้มตามนะครับ แต่ว่าการที่เราเล่นแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องคิดสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ ให้น้องเรมก็กด skill ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะยังไงการโจมตีซ้ำมันเพิ่มลูกแก้ว1อยู่แล้วนะครับ ต่อด้วยนี่เลยนะฮะ skill 65ถ้าเกิด turn ต่อไปตรงนี้เนี่ยเป็นน้องเรมนะครับ เราให้น้องเรมเนี่ยกด skill EX ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันตัวน้องเนี่ยจะมีเร่ง turn ขึ้นมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนไซเฟอร์ก็เน้นโจมตีที่บอสใหญ่เป็นหลักนะครับ พอถึง turn น้องเรม skill ฟรีก็กด skill 2เลยนะฮะ แบบนี้นะครับ skill EX ก็เน้นที่เป้าหมายตัวพ่ออย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย buff จาก skill LD มันเหลือ 5 turn นะฮะ ก็ ไม่เป็นไร ดึง turn ของไซเฟอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีบอส2ตัวแบบนี้นะครับ ให้ไซเฟอร์ใช้ skill 1 กับบอสใหญ่นะครับ เน้นที่บอสใหญ่ตัวเดียวนะครับ ส่วนหัวหอมก็ตีเลือดไปนะครับ พยายามให้ buff จาก skill 65เนี่ยอยู่ให้นานที่สุดนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วน skill ฟรีของน้องเรมก็เหมือนเดิมครับ กด skill 2ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กด skill 2เนี่ย ช่วงหลังอาจจะไม่พอใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับ ถ้าเกิดเธอน้องเรมมันยังต่อตรงนี้อยู่นะครับ เราสามารถกด command ตีเลือดได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกด skill 2นะฮะ ตอนนี้เกจ summon อสูรก็เต็มแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนหัวหอมไปเลยนะครับ แปะแพ้ไปนะครับ แล้วก็ เปิด summon นะครับ หลังจากที่เปิดเบอร์แล้วเดี๋ยวเราเปิด summon ต่อเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเพิ่มเลขลูกแก้วใน summon นะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนออก summon มาเนี่ย ลูกแก้วมันไม่เยอะแล้วเดี๋ยวจะแตกได้นะครับ เปิดได้เลยนะครับ ไซเฟอร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เน้นโจมตีตัวใหญ่เป็นหลักนะครับ ส่วนการเน็ตก็ใช้ skill LD รัวๆเลยนะครับ อีก 3 ครั้ง ตอนนี้เนี่ย buff จาก skill LD ของน้องเรมเนี่ยมันเหลือแค่ turn เดียวนะครับ ให้เรากด skill LD ไปเลยนะฮะ 1 ก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ 2 ต่อ buff จาก skill LD ด้วยนะครับทำให้ buff เนี่ยมันต่อเนื่องกันนะฮะ สำหรับการเล่นรอบนี้เนี่ยเราไม่ต้องให้การเน็ตยืนนานที่สุดนะครับ เราเล่นให้การเน็ตเนี่ยไปให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนไซเฟอร์เนี่ยก็กด skill LD ไปเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ใน summon เราจะได้ทำ damage ได้สูงสุดนะครับ ก็กดไปอีก1ทีนะครับ ส่วนน้องเรมเนี่ย กด skill EX ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปงก skill ฟรีนะครับ เราต้องการที่จะเพิ่มลูกแก้วอีก1ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าลูกแก้วจะเพิ่มมาแค่1แต่ก็สำคัญนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ ถ้าเกิดบอสเหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับ แนะนำให้กด skill 2นะครับ เพราะว่า skill 2จะทำ damage ได้เยอะกว่า อันนี้ก็เรียกไซเฟอร์มาก่อนนะฮะ เพราะยังไง turn ต่อไปก็เป็น turn ของการเน็ตอยู่แล้วนะครับ ด่านนี้ถ้าเกิดเล่นแบบใจเย็นๆสักนิดนึงเนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนนะครับ การเล่นด่านนี้แบบที่ไม่มีตัว buff ตีธาตุน้ำแข็งแล้วก็ไม่มีตัวที่เอามารับ damage จากบอสเพื่อเพิ่มลูกแก้วเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ก็ตอนแรกผมก็กะว่าจะรอให้ตู้ snow มาก่อนแล้วค่อยทำคลิปนี้นะครับแต่ว่า ด้วยความที่ กว่า snow จะมาก็เดือนหน้านะครับผมก็เลยไปคิดหาวิธีที่สามารถผ่านได้โดยที่ไม่มี snow มาด้วยนะครับ ก็ได้วิธีนี้ตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะครับ ตอนนี้บอสก็เหลือลูกแก้วแค่5นะครับแล้วก็ตามด้วยหัวหอมนะครับ จังหวะนี้ให้เราตี Brave ไปนะครับเพื่อที่ว่าลูกแก้วจะได้ไม่ลดนะฮะเนี่ยลูกแก้วมันจะได้คงที่อยู่ที่5นะครับ ส่วนน้องเรมก็กด skill 1ไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไงพอการโจมตีซ้ำเนี่ยมันก็ทำให้ลูกแก้วกลับมาเป็น5เหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด skill LD ต่อไปอีก1ครั้งนะครับ ส่วนไซเฟอร์ก็ skill 2รัวๆเลยนะครับถ้าเกรด EX ยังไม่เต็มนะฮะ ส่วนหัวหอมกด skill 65เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการตี Brave นะครับไม่ต้องตีเลือดนะครับ ส่วนน้องเรมก็ skill EX ไปเลยนะครับเพราะยังไงเดี๋ยว turn ต่อไป น้องเรมก็ใช้ skill ฟรีอยู่แล้วนะครับ สำหรับไซเฟอร์ EX เต็มก็ใช้ EX นะครับถ้า EX ไม่เต็มก็กด skill 2เท่านั้นนะครับ ดึง turn ของไซเฟอร์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ buff จาก skill LD เนี่ยเหลือ1 turn แล้วนะครับเดี๋ยว turn หน้าก็ให้ตัวน้องเรมกด LD นะฮะส่วนไซเฟอร์กด LD ดัน turn ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่ายังเหลือตั้ง2เหลือตรงอีก2 turn นะครับ ดัน turn ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ให้น้องเรมกด skill LD ครั้งสุดท้ายไปนะครับ ตอนนี้หัวหอมก็สามารถกดตีเลือดช่วยได้แล้วนะครับเพราะว่าลูกแก้วยังเหลือเยอะอยู่นะฮะ เห็นไหมครับว่าด่านนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัว ทำลูกแก้ว เราก็สามารถผ่านได้นะครับ ถ้าเรา คิด เรียกว่าคิด trick ออกนะครับ ว่าเราจะ หลบเลี่ยงในการใช้ตัวอีเวนต์ยังไงนะครับ ก็จะได้แบบที่ผมเล่นให้ดูนี่นะครับ ต่อมาเลยฮะ skill EX ไปเลยครับ แล้วเราก็ดึง turn ไซเฟอร์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ มา skill 2ไปเลยครับผม หัวหอมก็ตีเลือดช่วยได้เลยนะครับ ยังไงก็ชิวๆแล้วนะฮะตอนนี้ ไปเรียบร้อยนะครับ ด่านนี้ก็น่าจะผ่านกันได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเล่นตามที่ผมบอกแบบเป๊ะๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เป๊ะก็ตามนะครับ แต่ว่าเล่นตามที่ผมอธิบายได้สัก 90% เนี่ย ยังไงก็ผ่านแน่นอนครับ ผม confirm นะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ย ผมได้ทดลองเล่นมาก่อนแล้วนะครับ แล้วมันผ่านได้จริงๆนะครับ สำหรับด่าน IW ของ Snow ก็มีเท่านี้นะครับ เราก็มาต่อกันด่านที่2นะครับ ก็คือ LC ของขุนเดชนะครับ นี่นะฮะด่านนี้นะครับ ด่านนี้นี่คือง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของบอสนะครับ ก็โจมตีหมู่นะครับ ภายใน1 turn นะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ย ตีหมู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด่านนี้เนี่ยแพ้ธาตุสายฟ้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การเน็ตก็ตอบโจทย์สุดๆสำหรับด่านนี้นะครับ ไปฮะ ส่วน summon อสูรก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับ อสูรไฟนะครับ สำหรับด่านนี้ สำหรับผมนี่คือผมคิดว่ามันไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนะครับ ไซเฟอร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เรียกไซเฟอร์มาก่อนนะครับ แล้วก็ ให้ไซเฟอร์ใช้ skill 1อีกตัวหนึ่งครับเพื่อที่ว่าจะให้เลือดมันใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนนี่ก็เปลี่ยนเป็นการเน็ตนะครับ แล้วก็ใช้ skill 2นะครับ เพราะว่าบอสแพ้ธาตุสายฟ้านะครับ ไปฮะแล้วก็ skill burst นะครับ ด่านนี้ไม่ยากครับส่วน turn ของน้องเรมนะครับ ก็กด skill 1กับ skill 65ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยดึง turn ของไซเฟอร์ขึ้นมานะครับ ยังไงทั้งน้องเรมและไซเฟอร์เนี่ยก็โจมตีออยู่แล้วนะครับตีหมู่อยู่แล้วนะครับลูกแก้วเพิ่มแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็จัดไปฮะ skill 1ก่อน แล้วก็ต่อด้วย65นะครับ
大丈夫。そこです。
ถ้าเกิด turn น้องเรมอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถให้ไซเฟอร์กด skill LD ได้นะครับเพราะฉะนั้น turn นี้น้องเรมก็กด skill LD ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงพอไซเฟอร์กด skill LD เนี่ย turn มันดันไปถึงน้องเรมอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะตามที่คำนวณไว้นะครับ แล้วก็กด LD ไปเลยนะครับ เมื่อกี้ผมกด skill 65 ไปก่อนเพื่อที่จะเร่ง stack ของน้องกาเน็ตนะครับ เดี๋ยวพอถึง turn น้องกาเน็ตเนี่ยกด skill LD แล้วก็จะได้ยิง damage ซ้ำไปเลยนะครับ ล้าง debuff แล้วยังไงฮะไม่ต้องกลัวนะครับโจมตีไปได้เลยนะครับ
迷わないと決めたの。
เวลาเราจะดู turn นะครับให้เรากด skill 2ครั้งนะครับ แล้ว turn มาอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะขึ้นมาเห็นไหมฮะถ้าเกิดเราไม่กดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลืมบอก trick อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาดู turn น้องเรมให้เรากดค้างไว้แบบนี้นะครับแล้วดูว่ามันขึ้นมาไหม ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากด skill 2เรียก turn ของไซเฟอร์ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอไซเฟอร์โจมตีอ่ะ turn มันก็ดันไปข้างหลังน้องเรมอยู่แล้วนะครับ อ้าว turn ไม่ดันซะอย่างนั้น ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรถึงแม้ว่ามันจะไม่ดันก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ให้น้องเรมนะครับกด skill 1ไปเลยนะฮะเพื่อที่จะเติมเลือดก่อนนะครับ
そこです。
แล้วต่อมาก็ LD ไปเลยนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวบอสก็ตายแล้วนะครับ น้องการเน็ตก็เหมือนเดิมครับ LD ฮะ รอบนี้บอสก็ตายพอดีแน่ๆ นอนๆ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งด่านนะครับสำหรับด่าน LC ของเดทเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ก็รับของรางวัลกันไปนะครับ
帰るところがあるもの、負けられないわ。
เราก็มาด่าน LC ด่านที่ 3 นะครับ ก็คือ LC ของนายนะครับ สำหรับด่านนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อนบัตเท่านั้นนะครับ บัต ตัวนี้นะครับ เพราะว่าบัตตัวนี้เนี่ย มีความสามารถในการ buff ธาตุลมให้กับปาร์ตี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นสำหรับด่านนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนบัตเนี่ยขอเป็น 5 turn เท่านั้นนะครับ 3 turn จะไม่พอนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้อง build stack ของ buff burst ด้วยนะครับ ถ้าเกิด buff burst เนี่ยไม่ใช่ขั้น 3 จะไม่ ตัวบัตจะไม่ buff ธาตุลมให้กับปาร์ตี้นะครับ จะ buff ที่ธาตุ ขั้น 3 เท่านั้นนะครับ turn แรกของไซเฟอร์ก็เหมือนเดิมครับ กด 65 ไปก่อนนะครับ แล้วก็เล็งตัวกลางนะครับ ใช้ skill EX ไปเลยนะครับ แล้วก็ turn ของน้องเรมนะครับ ก็เรียกไซเฟอร์มาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวบอสเนี่ย ลูกแก้วจะเริ่มขึ้นเมื่อตอนที่เลือดเนี่ย 79% นะครับ ผมยังจะไม่เรียกยังไม่เรียก burst ของบัตนะครับ เดี๋ยวกด skill 1ไปก่อนนะครับ ต่อ buff skill 1นะครับ แล้วก็กด 65 ไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ดู turn สักนิดนึงนะครับน้องเรม มีเร่ง turn ขึ้นมานะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ คำนวณ turn ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ากด skill LD ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอสเนี่ยเลือดจะ 79% แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ให้ตัวบัสเนี่ยออกมาแล้วกด Burst Mode นะครับ ถ้าเกิด turn ของน้องเรมตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ให้เรากด skill LD ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด turn เรมอยู่อย่างอื่นเนี่ย ให้เรากด skill 2 เช็ค turn ก่อนนะครับ ว่า turn น้องเรมจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เราสามารถกด skill LD เพื่อต่อ buff LD ไปก่อนได้นะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวไซเฟอร์ก็ดัน turn ไปข้างหลังอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยลูกแก้วมันขึ้นแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวเพื่อนนะครับให้เป็นบัตนะครับ แล้วก็ออกมากด skill burst ได้เลยนะครับ
冒険はまだ終わらない。やろうぜ。ごめんな。この勝負もらっか。
ตอนนี้ไซเฟอร์ก็เกรด EX เต็มแล้วนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้กดเป็น skill LD นะครับ เพื่อที่จะดัน turn ไปยาวๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้น้องเรมเนี่ย ดึง turn ของบัตขึ้นมานะครับ ตอนนี้ลูกแก้วยังเหลือ 9 อยู่นะครับ แล้วก็ตัวบัตเนี่ยอยู่ turn ที่ 2 ต่อจากเรมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยให้เราดึง turn ไซเฟอร์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิด turn นี้เป็นไซเฟอร์ให้เราดึง turn บัตนะฮะ สลับกันนะครับ ถ้าหน้างานเป็นยังไงอันนี้ก็ มันไม่เหมือนกันนะครับ
楽しませてくれよ。来い。楽にしてやる。
แล้วก็พอถึง turn บัตนะครับ ให้เรากด skill 65 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กด skill LD อีก 1 ครั้งนะครับ ตอนนี้ buff ของ buff burst ของบัตเนี่ยจะเป็นขั้น 3 นะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้แค่น้องเรมคู่กับไซเฟอร์ได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งเราโจมตีเป็นธาตุลมแล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวลูกแก้วหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เน้นไปที่บอสตัวกลางเลยนะครับ นี่ฮะเน้นไปเลยนะครับ ส่วนไซเฟอร์ก็ใช้ skill 1เน้นตัวกลางไปเหมือนเดิมนะครับ พอถึง turn บัตก็ให้กด skill 2ที่ตัวกลางนะฮะไอตัวลูกอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ เน้นตัวแม่มันเป็นหลักสำหรับด่านนี้นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยยังไงแม่ <laughs> ตัวลูกมันก็ตายแน่นอนนะฮะ ไซเฟอร์ถ้าเกิดเหลือบอสตัวเดียวก็ให้กด skill 2นะครับ ส่วนบัตก็เหมือนเดิมฮะกด skill 2ไปนะครับ พอถึง turn น้องเรมตรงนี้นะฮะ ตอนนี้บอสมันเราไม่จำเป็นที่ต้องกลัว ลูกแก้วนะครับ เพราะว่าลูกน้องเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถ spam skill แบบนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด LD ต่อเลยนะครับ ส่วนไซเฟอร์ก็กด skill LD ได้เลยนะครับ บอสก็ตายพอดีนะครับ จริงๆไม่ต้อง LD ก็ได้นะครับเพราะตายอยู่แล้วนะฮะ แบบนี้นะครับ สำหรับการเล่นด่านนายก็ประมาณนี้นะครับสำคัญที่เพื่อนบัต5 turn เท่านั้นนะครับ ธาตุอื่นไม่ได้นะครับได้แค่2ธาตุนะครับธาตุลมกับธาตุความมืดนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้เป็นธาตุลมนะครับเพราะว่าธาตุความมืดมันไม่ได้เพิ่มลูกแก้วนะครับ สำหรับด่าน LC9 ก็ได้ของรางวัลง่ายๆอีก1ด่านเช่นกันครับ